สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับผมกับวัยรุ่นเมกานัวเนีย ออฟโรดนะครับผมคลิปนี้ก็เป็นคลิปขับรถดูเส้นทางชมวิวชมธรรมชาตินะครับผมก็มีรถที่ไปด้วยก็มี BigM แดง Transformer LN 65 แล้วก็ Isuzu Rodeo นะครับผมก็ลองติดตามชมกันดูนะครับผมว่าเส้นทางจะเปลี่ยนไปอย่างไรหลังจากที่ฝนตกนะครับผมก็จะชอบคลิปนี้ก็กดไลค์นะครับผมถูกใจก็กดแชร์ถ้าไม่อยากพลาดคลิปต่อไปก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับขอบคุณมากครับ
ครับ สบายสบายครับสำหรับรถคานแข็งนะครับ นิสสันขึ้นมาก่อนแล้ว นี่ครับ BigM แดงบก กลุ่มนัวเนีย ออฟโรดนะครับ แล้ว การขึ้น สบายสบายครับเดือนนี้ ไปแล้ว มาครับ ขอดูหน้าคนขับเลยครับ นี่ครับ ขับเองดูลายเองนะครับ มาแล้วครับบกส่งขึ้นมาคันแรกนะครับ โอ้โหดันมาเลยครับแต่มาเจอเนินไฮไลท์นะครับตัวนี้ เนินนี้ค่อนข้างเอาเรื่องครับ โอ้โหมาตามลายเป๊ะเลยครับ โอ้โห มาตามลายเป๊ะครับ แกเดินขึ้นมาดูลายก่อนนะครับแล้วก็มาตามลายเป๊ะเลยครับ
สจครับ พี่สุจิน พี่สุจินครับผมสาครเสถียรครับ เจ้าเก่าคันเดิม Transformer โอ้มาแบบนิ่มๆครับ มาแบบนิ่มๆครับ ครับพี่บูลครับ พี่บูลครับรอบที่แล้วแตกตรงนี้ไหมครับแตกรอบที่แล้วแตกเผาขาดแตกตรงนี้ไปครับ วันนี้ยังไงครับผม อาวุธก็ไม่มีด้วยครับคันนี้ รถมันไม่มีอะไรพี่วินให้แกฝ่ามั้ง ไปครับพี่บูลวินอีกแล้วครับวันนี้ ไม่ ครับ เบิร์ดปลดย้าย จบข่าวจบข่าว จบข่าว
รอบแรกครับรอบรอบแรก
อีซูครับผมนี่อีซูนะครับผมไม่ไออนุภาพพลิกโลกนะครับ ไม่ใช่นะครับไม่ใช่ไม่ใช่อนุภาพพลิกโลกนะครับ
อนุภาคพลิกหินครับ
เออ โอ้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 ถ้าอย่างนี้ไม่ขึ้นแน่ครับถ้าอย่างนี้ไม่ขึ้นแน่ครับ
โอ้ยน้ำยาง
เฮ้ย โอเค โอ้ โอ้ พี่สุจิน Transformer น่าจะใส่ทั้งดิบ ผมไม่จะใส่เบรกหน้าหรอก พี่บูล มาใครวะนะ โอ้ มากกว่า ทำไมถึงกระแทกวะ โอ้กระแทกเผาหน้า กระแทกเผาหน้า โอเค มาได้ครับ ไปแล้วตอนนี้ผ่าน ข้างหลังอ่ะ ไปกินข้าวเลยเขากินข้าวอยู่ข้างหลังอ่ะ อีสุ คานสวรีหกศูนย์ครับคันนี้
Hercules and his gifts, Spider-Man's control, and Batman with his fists. And clearly I don't see myself upon that list. They say where you wanna go, how much you wanna risk. I'm not looking for somebody with some superhuman gifts, some superhero, some fairy tale bliss.
คลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับผมไว้นัวเนียกันคลิปหน้าคลิปต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ